ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลาบ่ายสองครึ่งจากเวทีมวยช่องเจ็ดนะครับนะซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากให้กับสมาชิกในเวทีเหมือนเดิมนะครับนะและถ้ามีคู่ห้าหก ถ่ายทอดสดผมเองก็จะพากให้ด้วยนะครับสำหรับผลงานการพากช่องเจ็ดวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคู่หนึ่งนี่ก็ มวยก็เสมอกันไปนะแต่ว่า ผมเองก็มองว่าทางด้านทางด้านของ เพชรแสนชัยไม่น่าถึงกับเสมอนะครับนะไม่น่าจะชนะมากกว่านะครับนะก็ขึ้นไปบรรยากาศนี่ก็ก็ทางด้านฝ่ายแดงเขาบรรยากาศดีนะครับนะสุดท้าย เพชรแสนชัยทำได้เยอะยกสี่แต่ว่ายกห้ามาล้มปลายยกสองครั้งนะ ก็ปรากฏว่าเสมอกันไปก็ถือว่าไม่ได้เสียนะครับแต่ผมก็บอกว่ามวยมันออกได้สามหน้าเลยนะเพราะบรรยากาศมันอยู่ที่ทางด้านของฝ่ายแดงนะครับ คู่ที่สองนี่ผมแพ้นะครับนะคู่ที่สองผมแพ้เพราะว่าเข้าทางด้านของขุนพลออุดรนะครับขุนพลก็แพ้ไปนะครับคู่ที่สามรุ่งแสงตะวันก็สั่งให้เล่นรุ่งแสงตะวันตัวเดียวนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สั่งให้เล่นแสนเฮงนะเนื่องจากว่าช่วงที่ผมไป ไปเวทีเนี่ยผมจะผมจะไปสืบนักมวยนะครับช่วงที่พันหมัดพันมืออยู่ก็ก็มีเซียนใหญ่เข้าไปถามรุ่งแสงตะวันว่าสู้ไหมอะไรประมาณนี้นะก็ปรากฏว่ารุ่งแสงตะวันเขาสู้นะครับแล้วก็ ขาใหญ่เซียนขาใหญ่อะไรต่างๆนี่เขาก็ดันราคาสู้เขาก็ ค้ำทางด้านรุ่งแสงตะวันนะครับเวลาภาคก็เลยสั่งให้สมาชิกเข้ารุ่งแสงตะวันตั้งแต่ มวยขึ้นเวทีเลยนะครับนะก็คือไม่ให้ทั้งไม่ให้เข้าไปเล่นทางด้านของแสงแดงคู่นี้ก็ถือว่าสมาชิกก็ชนะไปนะครับส่วนคู่ที่สี่ครับนะก็ผมเองก็ชอบโฟกัสอยู่แล้วนะครับนะก็ ให้สมาชิกเล่นโฟกัสเข้าโฟกัสไปนะครับในขณะที่ในเวทีนี่เขา น้องบิวตัวเดียวเลยนะบรรดาขาโยงขาใหญ่อะไรเขาดันน้องบิวตลอดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางด้านของโฟกัสก็มาฉายได้ยกสี่สมาชิกก็สบายสบายไปนะครับนะคู่ที่ห้ามัจฉานุสรุปัตโทก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของเพชรสมุทรไปในยกท้ายๆนะครับนะก็ คู่ที่ห้านี้ไม่ได้ถ่ายทอดนะแต่ว่าผมเองก็วิเคราะห์ไว้ให้ด้วยนะครับนะซึ่งผลงานการพากย์ก็แพ้ไปหนึ่งนะครับนะก็แพ้ไปหนึ่งสมาชิกก็คงจะสบายสบายกันส่วนปิดท้ายด้วยช่องห้านี่ผมชนะ สี่ศูนย์ เลยนะชี้ตัวเล่นก่อนโชคนี่ช่องห้าชนะ สี่ศูนย์ ก็โดยสรุปก็คือว่าสมาชิกฟังผมพากย์มวยแปดคู่ก็ เสมอหนึ่งคู่แล้วก็แพ้หนึ่งคู่แล้วก็ชนะหกคู่นะครับสำหรับผลงานของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับส่วนวันเสาร์ก็ถือว่าสบายๆนะเวลาผมไปภาคมวยจะเข้าเวทีก่อน จะไปสืบนักมวยก่อนช่องสามนี่ผมเองก็มีข้อมูลดีๆช่วงที่นักมวยพันมือนี่ผมก็ไปถามทีมงานบ้างนักมวยบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะผมเองก็จะมีข้อมูลดีๆมาบอกกับสมาชิกตลอดซึ่งก็ส่วนมากก็จะได้ผลและก็จะเป็นจริงตามนั้นตลอดด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นการที่ ฟังผมภาคมวยไม่ได้มีแค่ราคาอย่างเดียวนะจะมีอย่างอื่นผมทำงานหลายอย่างนะทำงานหลายอย่างแล้วก็หลายขั้นตอนเพื่อให้สมาชิกได้ผลประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ไม่เป็นรองมวยหูเจ้าอื่นๆเวลาอยู่ในตู้นั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ได้ครับนะมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เล่นไม่เชียร์การพนันไม่เล่นมวยอ่ะพูดง่ายๆเลยไม่เล่นมวยนะจ้องแต่จะ ดูรูปเกมบนเวทีดูราคงราคาบริการหน้าเสือตัวเงินอะไรต่างๆนะครับบอกให้เราละเอียดแล้วก็มีข้อมูลก่อนชกให้โดยละเอียดนะครับท่านสามารถที่จะเทียบเคียงได้นะครับว่าข้อมูลมวยก่อนชกของผมกับข้อมูลมวยก่อนชกของมวยหูที่ท่านฟังอยู่นั้นใครมีข้อมูลมวยให้มากกว่ากันละเอียดมากกว่ากันนะครับนะท่านสามารถที่จะเทียบเคียงได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าของผมดีกว่าก็สามารถที่จะนำข้อมูลนี้เป็นประกอบการตัดสินใจได้นะครับแต่ถ้าเป็นข้อมูลมวยหูที่ท่านฟังอยู่แล้วเป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดมวยหูท่านบอกมาท่านก็ต้องเชื่อมวยหูที่ท่านฟังอยู่นะครับนะส่วนมวยหูที่ส่วนตัวผมนี่ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่ามีจำนวนมากเลยครับนะที่ไม่สามารถที่จะสมัครได้ทันนะครับนะเพราะว่าเครื่องมันเต็มเต็มตลอดนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากฟังผมภาคช่องเจ็ดนี่จะต้องรีบเลยนะครับนะจะต้องรีบเลยเพราะว่าเครื่องจะเต็มตลอดเวลานะครับนะ พยายามที่จะ เพิ่มเครื่องให้นะสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็เพิ่มไปสิบเครื่องแต่ก็ไม่เพียงพอนะครับนะมีจำนวนมากที่อยากจะฟังแต่ไม่ได้ฟังนะครับ มวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีนี่ก็เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสัปดาห์ละห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ ถ้าเป็น ถ้าเป็นเฉพาะ วันอาทิตย์วันเดียวนี่ก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับ มวยหูภาคในเวทีนะครับนะก็รายวันก็วันละสามร้อยบาทนะครับนะส่วนวันอาทิตย์นี่ผมปรับมาเหลือสองร้อยบาทเพราะว่ามีมวยแค่สองช่องนะสำหรับทางด้านของมวยหู วี ไอ พี นะครับมีสองช่องก็คิดแค่ช่องละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มวยหูผ่านกล่องครับมวยหูผ่านกล่องนี่ก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทสัปดาห์ละสามร้อยบาทรายวันก็วันละสองร้อยบาทนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะประเทศเดียวก็เดือนละหกร้อยบาทฟังช่องเจ็ดช่องเดียวเป็นมวยหู วี ไอ พี พวกเครื่องเข้าเวทีก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟังช่องเจ็ดช่องเดียวเป็นมวยหูผ่านกล่องก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ลายเสียงก็เป็นลายเสียง วี ไอ พี ซึ่งสมาชิกการันตีว่าสามารถ สู้กับมวยหูคนที่ฟังมวยหูได้เลยนะครับนะสามารถที่จะ บอกว่าไวกว่าลายเสียงเจ้าอื่นๆด้วยนะครับนะที่ฟังลายด้วยกันกินขาดเลยนะครับนะเพราะว่าเป็นการพกเครื่องเข้าเวทีแล้วก็พากเลยไม่ผ่านกล่องจะไม่เสียเวลาวิ่งผ่านกล่อง อาจจะทำให้ช้ากว่าประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นลายเสียงถ้าท่านเน็ตดีนะเพราะผมใช้ ห้าจี นะครับถ้าตัวรับของท่านเป็น ห้าจี นี่การันตีว่าสู้มวยหูได้แน่นอนเลยนะครับนะเพราะว่ามันไวจริงๆครับสมาชิกเขายืนยันวันนี้ก็ยังยืนยันว่า ลายเสียงเนี่ยสู้หูสู้หูเจ้าอื่นๆได้เลยนะครับนะเพราะว่าเขาเวลาอยู่ในตู้เนี่ยเขาก็ไปต่อสู้กับมวยหูนะครับนะมันก็บอกว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับนะก็เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับนะผมพากมวยวันพฤหัสนะวันพฤหัสช่องฟูเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับช่อง วัน เสาร์นี่จะพากสามช่องเลยนะก็คือช่องสามต่อด้วยช่องสามหกและช่องสิบแปดส่วนวันอาทิตย์นี่จะเริ่มจากช่องเจ็ดนะผมจะไปเวทีก่อนเพื่อจะไปสืบนักมวยก่อนนะครับช่วงที่พันมือกันอยู่นะแล้วก็ต่อด้วยช่องห้านะครับปิดท้ายด้วยช่องห้านะครับนะช่องแปดนี่ผมไม่ได้พากนะครับถ้าใครอยากจะฟังช่องแปดต้องไปหาเจ้าอื่นๆนะครับนะที่เขาพากช่องแปดหรือว่าเปิดแอป Prime ที วี ดูก็ได้นะครับนะความไวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะฟังช่องแปดหรือว่าดูช่องแปดก็เปิดแอปเอานะครับนะเปิดแอปช่องแปด Prime ที วี เอานะครับนะส่วนตัวผมไม่ได้พากนะครับยืนยันว่าไม่ได้พากนะครับ ชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรไปสมัครได้ครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับนะ ก็สามารถโทรไปสมัครได้ตลอดเวลานะครับช่วงที่มวยยังไม่ชกนะครับเสาร์อาทิตย์นี่จะยุ่งมากนะเพราะฉะนั้นถ้าสมัครก่อนนี่การันตีว่า มีราคาให้ฟังอย่างแน่นอนนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะของรายการศึก ช่องเจ็ดสีนะครับมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยและที่บันเทิงพัฒนาคำฝานวลพรนำโชคสภูมิพัฒน์มวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวเท่ากันเลยนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือผู้บุญเข่าในครับรูปได้เก็บการวุฒิของชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีท่านอกปีทไหนประเภทท้าดวลชวนแลกตลอดเกมนะก็ประเภทว่าหัวจิตหัวใจนี่เต็มร้อยนะครับแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าออกได้ดีครับหมัดศอกนี่ออกอันตรายถีบได้สั้นๆกว่าเจ้าอนกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มถีบทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยก็มีอาวุธนำหน้าเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแล้วก็มีขวางในใส่ดันแทงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะก็ดูว่าวงนอกจะเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะแต่ว่าวงในก็ถือว่าพอใช้ได้เช่นกันอาวุธมวยนี่ถือว่าหนักแรงทุกลูกเลยนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้าน ฉัตรชัยน้อยอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยก็ชกมาสักเจ็ดสิบกว่าไฟซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรมวยคนจัดนะครับปล่อยๆก็ห้าสิบแปดกิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นาทีชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆชกกลางวันนะครับปีหกเจ็ดชกไปแล้วสามครั้งก็ชนะน็อกผู้ชกสองครั้งในยกที่หนึ่งและยกที่สองแล้วแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่หนึ่งก็โดนหมัดนะครับที่ช่องเจ็ดนะเป็นการแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดก็คือโดนหมัดคู่ชก แพ้น็อกไปที่ช่องเจ็ดแต่ว่าก่อนโดนหมัดนั้นก็คือโดนเตะก้านคอไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็โดนยำไปชุดหนึ่งนะพอมาโดนฮุกซ้ายเข้าไปนี่ก็ทิ้งตัวเลยนะครับนะก็หล่นลงไปกรรมการก็นับสิบเลยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็แปดครั้งนะก็ชนะหกครั้งเป็นการน็อกถึงสี่ครั้งเลยเพราะชนะวุฒิของทางด้านฝ่ายแดงหนักแรงทุกลูกนะแล้วก็แพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่หนึ่งเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสองครั้งนะก็ชนะหนึ่งครั้งและก็ชนะแพ้น็อกหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน พรนำโชคสภูมิพัฒน์นะครับพรนำโชคนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกแรกเก็บการวุฒิทำได้ดีมีท่านนอกปิดไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยก็ดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมเช่นกันนะครับนะคู่นี้ก็ถือว่าเป็นนักมวยดาวรุ่งนะเป็นนักมวยดาวรุ่งนะครับ ก็คงจะชกกันสนุกแลกกันสนุกเลยนะครับนะก็ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่รูปร่างนี่ผมดูว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่ากันนะก็การเก็บการวุฒินี่ผมดูว่าทางด้านของฝ่ายพอนำโชคอาจจะเป็นรองเล็กน้อยด้วยนะครับแล้วก็วงในนี่จะช้าด้วยนะครับในจะต้องขึ้นคอถึงจะตีเข่าได้นะครับเหลี่ยมในก็ดูว่าเป็นรองนะครับนะแม้ว่าจะเป็นมวยที่ชกวงในเก่งแต่ว่าวงนอกนั้นเป็นรองทางด้านของพรนำโชคนะครับเป็นรองทางด้านของฉัตรชัยน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของพรนำโชคนี่อายุสิบเก้าปีเท่ากันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็เท่ากันอีกนะครับจากนครศรีนะกระดูกมวยก็ประมาณสักสี่สิบกว่าไฟนะครับนะก็ต้องดูด้วยนะครับว่าทางด้านของพรนำโชคนั้นซ้อมอยู่ที่ไหนนะถ้าซ้อมที่ใต้ตอนนี้นี่น่าจะฝนตกน้ำท่วมอยู่นะครับนะก็เดี๋ยวจะสืบอีกกันอีกครั้งหนึ่งว่าทางด้านของพรนำโชคนั้น ซ้อมที่ไหนนะครับนะก็เดี๋ยวฟันธงหลังช่างเช้าวันอาทิตย์นี่เดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าพรนำโชคซ้อมที่ไหนนะครับ น้ำหนักชกมานี่ก็ประมาณสักหกสิบครั้งนะก็ก็คงจะใกล้เคียงทางด้านฝ่ายแดงแหละนะเวทชกประจำก็ประมาณสักร้อยเยนปอนด์ปีหกเจ็ดนี่ชกไปแล้วสี่ครั้งน็อกคุณชกหนึ่งครั้งในยกที่สองแล้วก็แพ้คะแนนสามครั้งนะครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชกเมืองกรุงมาทั้งหมดแปดครั้งเท่ากันอีกนะครับนะก็ชนะสองครั้งเป็นการน็อกทั้งสองครั้งก็คือน็อกในยกที่สองกับยกที่สามและก็แพ้คะแนนหกครั้งนะครับนะไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้เชื่อว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันยันห้ายกนะครับนำเพราะว่าทางด้านของฝ่าย น้ำเงินนะแม้ว่าจะไม่เคยแพ้น็อกใครแต่ก็คงจะชนะน็อกทางด้านของฉัตร ฉัตรชัยน้อยยากเช่นกันนะครับนะเพราะว่าช่วงหลังนี่ปลายๆก็มียุบปีย่นตลอดครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเคยชกที่ช่องเจ็ดสองครั้งก็แพ้คะแนนทั้งสองครั้งด้วยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับ คู่นี้ขึ้นไปบนเวทีนี่รูปร่างนี่ปาดหัวตัวเท่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่ากันเลยนะครับนะทางมวยนี่จะต้องเป็น ทางด้านของทั้งคู่แหละนะผลัดกันรุกผลัดกันรับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยที่วงนอกเก่งนะมีหมัดมีศอกที่อันตรายแล้วก็หนักแรงกว่าส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยเข่าในนะครับผมมองว่าต้นๆน่าจะเป็นรองครับสำหรับทางด้านของพรนำโชคนะถ้าพรนำโชคชนะได้จะต้องขึ้นคอและก็ตีเข่าประมาณว่าทางด้านของฉัตรชัยน้อยนี่ดิ้นไม่หลุดนะแต่เมื่อพิจารณาถึง การไล่แขนนี่ผมดูว่าทางด้านของพรนำโชคนั้นไล่แขนยังไม่เก่งนะครับนะข้อแขนยังไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีขวางหน้าสู้ทางด้านของเพชรฉัตรชัยน้อยเวลากบในก็ มีมีไล่แขนนะครับนะมีไล่แขนแล้วมีขวางหน้าดันแทงใช้ได้เลยแม้ว่าตัวเองจะมีหมัดมีศอกที่หนักแต่ว่า เวลาประกบในนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้นทั้งนอกทั้งในผมดูว่าทางด้านของฉัตรชัยน้อยไม่เป็นรองทางด้านของพรนำโชคนะครับชี้ตัวชี้ตัวชอบก่อนช่างยังชอบไปที่เรื่องของวันชัยน้อยลักกี้บันเทิงมวยคนจัดด้วยนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังพัฒนาของฝ่ายเมืองทองพยัคฆ์สิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ทั้งสองคู่เลยนะคู่หนึ่งคู่สองนะครับทางด้านของเสมอสิงห์เสมอสิงห์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรูปได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีทั้งนอกผิดทางไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อย ประเภทว่าโดนหนักแรงก็มีว่าเบรวนนะส่วนตัวเองอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงใช้ได้นะครับนะก็มีทั้งน็อกเขาและก็โดนเข่าน็อกด้วยนะครับนะ คือต้นๆเนี่ยชอบออกอาวุธนี่จะนำออกก่อนตลอดแต่ว่าปลายๆเนี่ยชอบมาถอยพลิกแพ้ประจำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เข้าทางด้านของเสมอสิงห์นี่มีราคาดีๆก็ต้องแต่งตัวทันทีนะครับนะเพราะว่าพอออกนำแล้วชอบมาถอยยักคิ้วหลิ่วตานะก็ดูว่าบางครั้งบางคราวก็ติดเล่นไปนิดหนึ่งนะไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านเสมอสิงห์แต่ว่าฝีมือมวยเตรียมตัวนั้นดีกว่าแน่นอนนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเสมอสิงห์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนจากจังหวัดสุรินทร์กระดูกมวยประมาณสักหกสิบกว่าไฟนะก็ซ้อม ซ้อมซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับแล้วก็กับฉัตรชัยน้อยนี่แหละก็คงจะเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมกันนะครับแต่ปล่อยๆก็หกสิบกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับในปีหกเจ็ดชกไปแล้วห้าครั้งก็ชนะสองครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็แพ้แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งกับยกที่สามนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในยี่สิบสองครั้งนะก็ชนะน็อกชกนี่หกครั้งในยกที่สาม สี่แล้วก็แพ้น็อกหกครั้งในยกที่สาม สี่ยกที่หนึ่งถึงยกที่สี่นะครับนะชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดในเก้าครั้งเลยก็ชนะห้าครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่หนึ่งกับยกที่สามแล้วก็แพ้สี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่หนึ่งนะครับนะแล้วก็ช่วงหลังนี่ชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสี่ไฟติดต่อกันไฟนี้จะชกที่เจ็ดเป็นไฟที่ห้าติดต่อกันไม่ได้ไปชกที่ไหนเลยตั้งแต่มาอยู่กับคนจัดนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับมวยคู่นี้นี่ขึ้นเวทีไปนี่ ทางด้านของเสมอสิงห์ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะบรรยากาศการเสียงเชียร์ดีกว่านะครับนะเพราะว่าเป็นมวยคนจัดนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายเงินทองพยัคฆ์สิทธิ์เหลียงพี่น้ำฝนนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวแต่ว่าน่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยนะครับทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุกบนเข่าในครับรูปได้เก็บการวุฒิของชกนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะชกวงนอกเป็นรองนะแต่ว่าวงในก็ดูว่าจะพอใช้ได้นะครับนะวงในก็ดูว่าจะเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าเหลี่ยมตัวนี่เป็นรองอีกนะครับแล้วก็จังหวะนอกนี่ผมดูว่าช้ากว่าด้วยนะครับนะก็เป็นมวยใช้พละกำลังเข้าต่อสู้นะครับนะในเรื่องของสมองมวยหรือว่าฝีมือมวยอะไรต่างๆนี่ผมดูว่าเป็นรองนะครับนะเวลาประกบในก็ประกบในผมดูว่าไล่แขนช้ากว่าแล้วก็จะต้องขึ้นคอถึงตีเข่าได้นะครับแต่เพราะฉะนั้นผมอ่านว่าน่าจะตีทางด้านของเสมอสิงห์ยากนิดหนึ่งในช่วงต้นๆนะครับ ข้อมูลทางด้านสถิติของทางด้านทองพยัคฆ์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีก็แก่กว่า สี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซนก็ต่ำกว่า สี่ เซนจากบุรีรัมย์กระดูกมวย หกสิบ ไฟพอๆกันนะครับปล่อยๆได้ ห้าสิบแปด ก็ถือว่าน้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดง สอง กิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับปี หกเจ็ด ในชกไปแล้ว สาม ครั้ง ก็แพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่ สี่ และก็ชนะคะแนน สอง ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ประมาณสัก ยี่สิบห้า ครั้งนะชนะน็อกผู้ชกนี่ก็สี่ ครั้งในยกที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็แพ้น็อกสองครั้ง เป็นการแพ้น็อกในยกที่ สี่ ทั้ง สอง ครั้งด้วยนะครับนะก็ชกที่ช่องเจ็ดมาแล้ว หนึ่ง ครั้งก็แพ้คะแนนนะครับ สำหรับทางด้านของทองพยัคฆ์นี่ชนะน็อกผู้ชกสี่ครั้งชนะชนะน็อกครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาหกหกก็ผ่านมาปีกว่านะครับนะผ่านมาประมาณสัก สิบห้า เดือนนะที่ทางด้านของทองพยัคฆ์ไม่เคยน็อกใครอีกเลยนัดนี้ผมก็อ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของเสมอสิงห์ได้นะครับเพราะว่าเสมอสิงห์นั้นฉลาดกว่าและก็ไวกว่าด้วยนะครับนะก็เชื่อว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันยันห้ายกนะครับนะมวยคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดมากครับนะขึ้นไปนี่ก็ทางด้านฝ่ายแดงนี่ฝีมือมวยดีกว่าจังหวะดีกว่าแล้วก็เป็นมวยคนจัดนะเข้าไปก็ใส่แดงไปก่อนนะครับเป็นราคาดีๆก็ออกตัวซื้อขายบางทุนรับประทานสองข้างสบายๆนะครับที่ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ของเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตเพราะทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดเพชรเพชรมาเพชรพรหมคุณมวยไทยมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงยอดเสกสรรยอดเสกสรรก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวเป็นเสาเล็กแต่ว่ายังเสียเปรียบทางด้านของผู้ชกนะคู่นี้นี่เอาเสาเล็กไปชกกันนะครับทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บการอาวุธของชกนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะทรงมวยนี่จะชกข้างเชือกนะหลังบาดเชือกแน่นอนนะครับประเภทตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะไม่ค่อยเดินมวยเท่าไหร่นะครับจะเดินมวยก็ต่อเมื่อตัวเองตกเป็นรองนะครับนะก็บางครั้งบางคราวก็กลายเป็นว่ายิ่งเดินยิ่งแพ้ยิ่งเดินยิ่งออกทะเลนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดเสกสรรในอายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนจากอุบลก็ซ้อมอยู่จ่าเจตนะครับนะปล่อยๆก็ห้าสิบแปด ห้าสิบห้า ปล่อยๆก็หกสิบแปดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสามสิบสองถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ ปีหกเจ็ดนี้ชกไปได้สี่ครั้งก็ชนะสามแพ้หนึ่งครับชกเมืองกรุงมายี่สิบห้าครั้งน็อกคู่ชกหกครั้งเป็นการน็อกในยกที่สาม สี่ไม่สุดแล้วก็แพ้น็อกสองครั้งในยกที่สองกับยกที่สี่นะครับไปชกมวยวันมาด้วยนะครับสำหรับทางด้านของยอดเสกสรร แต่ว่ายังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดนะเพราะว่าเป็นนักมวยที่มาจากเพชรยินดีนะครับเคยชกที่รายการเกียรติเพชรที่อ้อมน้อยแล้วก็ไปชกมวยวันนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเงินยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยก็คงจะพอรู้จักกันนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่ก็จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะแต่ว่าชกที่ช่องเจ็ดก็ต้องดูที่ความเชื่อถือด้วยนะครับนะเพราะว่าในอดีตนั้นเคยสร้างเรื่องแพ้นกเตะ ได้นับแปดแล้วก็มาโดนเตะขาแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดและตอนหลังมายอมรับว่าเล่นละครนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านยอดเพชรนี่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนก็สูงกว่า แปด เซนจากโคราชกระดูกมวยประมาณสัก หกสิบห้า ครั้งนะ หกเจ็ดสิบ ครั้งนะครับซ้อมอยู่ที่ เพชรพรหมคุณนะเพชรพรหมคุณก็แถวนนทบุรีนะครับ เวทพิกัดน้ำหนักชกประจำนี่ก็เวทพิกัดชกประจำนี่ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบสองถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์นะครับปีหกเจ็ดชกไปแล้วสองครั้งก็ชนะน็อกชกหนึ่งครั้งในยกสามแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งครับชกเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ยี่สิบครั้งนะน็อกชกสามครั้งในยกที่สอง สาม สี่แล้วก็แพ้น็อกสามครั้งในยกที่สามกับยกที่สี่นะครับนะเคยชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสามครั้งก็แพ้ทั้งสามครั้งนะครับนะก็เคยแพ้น็อกเล่นนครอ่ะนะเล่นนครแพ้น็อกยกสามไปหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งด้วยนะครับนะขนาดครบยกเป็นต่อเยอะแยะในกรรมการยังชูให้แพ้เลยครับครั้งล่าสุดนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ก็ประเภทเสาโทรเลขนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงหนึ่งร้อยแปดสิบน้ำเงินหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับนะทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของยอดเพชรที่ต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเพราะว่ายอดเศษสารเป็นมวยหลังพิงเชือกนะครับนะก็ ผมดูว่านัดนี้ทางด้านของยอดเพชรเนี่ยดีกว่าทั้งนอกทั้งในแหละนะยิ่ง วงนอกเนี่ยอาจจะคู่ขี้สูสีแต่ว่าวงในนี่เจอทางด้านของยอดเพชรนี่ขวางหน้ายัดไส้แต่ละทีนี่ตีถึงคอเลยนะแล้วก็ถ้าขวางได้นี่บางครั้งบางทีนี่ตีเข่าโค้งตีหน้าเลยนะสำหรับทางด้านของยอดเพชรนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรนะมาเต็มที่สู้เต็มถังนะครับผมเชื่อว่าทางด้านของยอดเพชรดีกว่านะครับชิดตัวชอบเป็นช่างอย่างชอบไปด้านของยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยนะครับคู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของประแดงพันศักดิ์ววรรณทวีพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินพลังบุญ พลังบุญ แอสสันป่าตอนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงพันศักดิ์นี่พันศักดิ์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับรู้กับได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีทั้งนอกปิดทางไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มีเหลี่ยมนะเป็นมวยมีเหลี่ยมนะปลายปลายนี่หักล้มเททิ้งนี่เก่งมากนะครับนะแต่ว่าช่วงหลังก็ไปชกมวยวันก็ยังไม่รู้ว่ามาชกมวยไทยห้ายกนั้นจะลืมนะครับนะจะลืมจังหวะไปหรือไม่นะครับนะส่วนมาก นักมวยไทยห้ายกที่ไปชกมวยวันเยอะๆเนี่ย จะลืมจังหวะนะจะลืมจังหวะของมวยไทยห้ายกนะครับบางครั้งบางคราวนี่จังหวะจะเตะ จะเตะจะยกบางอะไรมันผิดคีย์ไปหมดนะครับนะไหว้ครูนี่ยังคล่อมยังคล่อมคีย์เลยครับนะเพราะฉะนั้น ต้องดูด้วยนะครับว่าพันศักดิ์นี่กลับมาจากมวยวันแล้วจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านพันศักดิ์นี่อายุ ยี่สิบสาม ปีหกสิบเจ็ดเซนจากชัยภูมิกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ชัยภูมิเข้าไปปล่อยก็หกสิบสองกิโลกรัม เวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ปีหกเจ็ดนี่ชกไปแล้วสี่ครั้งก็ชนะสี่ครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกสี่ชกมากรุงมาแล้วสี่สิบครั้งน็อกชกห้าครั้งในยกที่สาม สี่แล้วก็แพ้น็อกเพียงครั้งเดียวนะเป็นมวยที่แพ้น็อกยากครับสำหรับทางด้านของพันศักดิ์ นัดนี้ผมก็อ่านว่าทั้งคู่พันศักดิ์น่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับนะเพราะว่าแพ้น็อกยากนะครับนะแต่ว่ามวยวันก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งมวยแพ้มวยไทยห้ายกแพ้น็อกในยกที่สี่ส่วนมวยวันก็แพ้น็อกในยกที่สองนะครับชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดนี่ก็แปดครั้งแหละนะก็ชนะคะแนนเพียงแค่สองครั้งเพราะฉะนั้นชกช่องเจ็ดไม่เก่งเลยนะ ชนะคะแนนสองครั้งแล้วก็แพ้คะแนนหกครั้งเลยนะครับ หยุดหายไปนานนะครับนะหลังจากที่ชกมวยวันแล้วก็หยุดหายไปประมาณประมาณสักสี่เดือนกว่าเพราะว่ามวยวันเนี่ยถึงแม้จะ ชนะมาก็จริงนะแต่ว่าได้รับบาดเจ็บเยอะนะครับนะการที่จะได้บางครั้งบางคราวนี่หน้าตานี่เละเทะนะครับนะเพราะฉะนั้นโดนหนักก็เลยพักไปสี่เดือนเลยครับสำหรับทางด้านของพันศักดิ์ ส่วนทางด้านของฝ่ายนนพลังบุญแอสสันป่าตองนะครับพลังบุญแอสสันป่าตองก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบุญเข่าในครับรู้กับได้เกมการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปีตไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมแล้วก็ชกอยู่สม่ำเสมอกว่านะครับนะเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆนี่ผมดูว่าจะใกล้เคียงกันนะครับนะเกาเกมพอกันเลยครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านพลังบุญแอสสันป่าตองก็อายุยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนเท่ากันจากเชียงใหม่กระดูกมวยก็ชกมาไปร้อยเช่นกันปล่อยๆนี่ก็หกสิบสามก็มากกว่าหนึ่งกิโลเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ ปีหกเจ็ดนี่ชกไปแล้วห้าครั้งก็ชนะสี่ครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งยี่สิบสี่แล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้ง ชกเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็สี่สิบครั้งเท่ากันนะน็อกคู่ชกห้าครั้งแล้วก็แพ้น็อกห้าครั้งครับ ชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วสามครั้งก็ชนะ น็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่นะครับแล้วก็แพ้น็อกสองครั้งในยกที่สี่กับยกที่ห้านะครับ มวยคู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยที่ชกช่องเจ็ดนี่ไม่เก่งทั้งคู่นะครับนะธนาแดงชกช่องเจ็ดแปดครั้งชนะเพียงครั้งเดียวส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชกช่องเจ็ดสามครั้งก็ชนะเพียงครั้งเดียวนะครับนะแต่เมื่อวัดกันที่ ในเรื่องของความสม่ำเสมอในการชกนี่ทางด้านฝ่ายแดงหายไปสี่เดือนน้ำเงินนี่ชกอยู่สม่ำเสมอกว่าและฟอร์มก็สดพอกันด้วยนะครับน้ำเงินนี่กำลังสดขึ้นมานะครับนะส่วนทางด้านฝ่ายแดงก็หยุดหายไปนานเหมือนกับว่าสะดุดไปนะครับ ทางมวยของคู่นี้ครับนะทางมวยของคู่นี้ก็คงจะผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับนะตามสไตล์มวยเก่าเขาเกมด้วยกันนะวัดกันไปวัดกันมาวัดกันเยอะปลายๆนะครับนะเหลี่ยมตัวอะไรต่างๆปลายๆผมดูว่าพลังบุญแอสสันป่าตองซึ่งบริการหน้าเสือเสียงเฉียดดีกว่านะครับแอสสันป่าตองในออกที่ไม้ละแสนสองแสนนะครับนะส่วนส่วนหน้าเสือของววรรณทวีพง พันศักดิ์นี่จะไม่มีมาสู้นะครับจะไม่มีมาสู้เพราะฉะนั้นผมดูว่าเข้าทางด้านของพลังบุญมีราคาออกนำก่อนให้แต่งตัวได้ก่อนนะครับ ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของพลังบุญแอสสันป่าตองนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่นะครับส่วนคู่ที่ห้านี่ผมเองก็จะมาลงคลิปฟันธงหลังช่างให้นะครับคู่ที่ห้านะครับนะเพราะว่ามวยชอบเรียนนะแต่ว่าหลังช่างนี่ก็จะวิเคราะห์แล้วก็จะลงคลิปฟันธงหลังช่างช่องเจ็ดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะสมัครฟังผมภาคมวยช่องเจ็ดก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับนะการันตีว่าผมภาคมวยในเวทีทุกคู่ทุกช่องนะครับนะช่องทรูวันพฤหัสนี่ก็ภาคในเวที วันเสาร์ก็ทั้งสามช่องก็ในเวทีวันอาทิตย์ช่องเจ็ดในเวทีและก็ช่องห้าปิดท้ายก็ในเวทีราชดำเนินค่าตั๋ว หนึ่งพัน บาทก็ซื้อภาคให้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ